กับคุณชัยพร น้อมพิทักษ์เจริญนะครับจากบล.บัวหลวงอยู่ในสายสวัสดีครับ
ครับผม
1,300 จุดมาให้เห็นเร็วกว่าที่คิดกันไว้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ speed ของตลาดเนี่ย ตลาดเพิ่งจะมาปรับตัวลงเร็วประมาณ2สัปดาห์นะครับ
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็บรรยากาศของการซื้อขายในตลาดฟิวเจอร์ตลาดหุ้นในยุโรปกับอเมริกาก็ยังเป็นตัวเลขที่ไม่สวยนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่ายังเห็นมีการปรับตัวลงในระดับประมาณ 2% นะครับก็ยังถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างผิดปกตินะครับจากการปรับตัว
นั่นน่ะสิครับ
ผมยังคิดว่าการขายหุ้นเนี่ยจะยังมีความต่อเนื่องต่อไปนะครับ
ครับ
ในระยะสั้นนะครับมีโอกาสดีดตัวได้ไหม นะครับก็อาจจะมีนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นวันนี้ต้องบอกว่าลงมาเร็ว ถ้า2วัน3วันลงไป 10% ตลาดก็อาจจะมีแรงสู้นะครับ
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย คำถามที่เรา อาจจะต้องถามตัวเราเองก็คือว่าเอ๊ะตรงไหนมันคือจุดที่เราเรียกว่า value ของหุ้นมันถูกจริงๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราบอกว่าตลาดเนี่ย value มันถูกจริงๆทำไมหุ้นที่ อยู่ในระดับ นะครับที่เราเรียกว่าเป็น blue chip ของประเทศถึงปรับตัวลงได้รุนแรงขนาดนี้
ครับ
นะครับนั่นแสดงว่า ต้องบอกว่าตลาดกำลังอยู่ในการ adjust ตัวหาจุดสมดุลนะครับ
อ่าฮะ
valuation ของหุ้นค่อยๆปรับตัวลงมาเรื่อยๆตลาด valuation ของหุ้นก็ค่อยๆปรับตัวลงมาเรื่อยๆตอนนี้เราก็คงเทรดกันบน valuation ประมาณสัก14เท่าเศษๆนะครับ ของ forecast ของบริษัทหลักทรัพย์ บัวหลวงนะครับ ตลาดก็อาจจะมีแรงเหวี่ยงค่อยๆ adjust ลงไปได้นะครับผมยังดูว่าอย่างนั้น
ครับ
อย่าเพิ่งเดาว่าจุดต่ำสุดอยู่ตรงไหนนะครับเพียงแต่ว่าเราคงเฝ้าดูในเรื่องของ
อืม
valuation ไปเรื่อยๆเพราะว่าในขณะที่ตลาดปรับตัวลงแน่นอนครับมันก็มีโอกาสแต่โอกาสนั้นเนี่ยนะครับมันก็ต้องมาจากด้วยตัวเลขบางอย่างที่เราดูแล้วสมเหตุสมผลนะครับ
ครับ อืม
สิ่งที่เราต้องจับตาดูต่อไปก็คือในส่วนของตัว ตลาดสหรัฐตลาดยุโรปเองซึ่งแต่เดิมเนี่ยปรับตัวค่อนข้างแข็งกว่าในตลาดของเอเชีย
ครับ
นะครับ2วันนี้ก็โดนเข้าไปพอสมควรนะครับฉะนั้นเนี่ยรอบนี้คงเป็นรอบที่น่าจะเห็นการขาย หุ้นทั่วโลกนะครับแล้วก็ความต่อเนื่องคงจะกินระยะเวลาไปสักระยะหนึ่ง
ครับ
ตัวตลาดจาการ์ตาตอนนี้ลงมา 25% แล้วนะครับ
อืม
จากจุดสูงสุดนะครับตลาดของเราเนี่ยลงมา 17% นะครับถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต ก็ยังเรียกว่าปรับตัวในระดับที่ อาจจะยังไม่ได้เรียกร้องไม่ได้ดึงดูดเม็ดเงินจากนักลงทุนที่เป็น long term ที่จะเข้าสู้จริงๆนะครับ
ครับ
ฉะนั้นตลาดอาจจะเห็นการสวิงลงอย่างนี้ไปสักระยะนึงครับ
อืมครับแล้วแบบนี้เราแนะนำนักลงทุนกลยุทธ์ยังไงดีผมเชื่อว่าคนติดหุ้นคงเยอะมากแล้วครับแล้วก็อาจจะไม่มีเงินสดมากพอที่จะซื้อเพราะว่าหลายคนก็ซื้อมาตลอดทางเลย
ครับ ครับ ทำได้2อย่างนะครับจริงๆแล้วต่ำกว่าระดับ 1,300 จุดลงไปเนี่ย ในภาพตรงนี้เนี่ยผมไม่ค่อย อยากแนะนำให้ short หุ้นนะครับ
อืมเพราะมันก็ลงมาพอสมควรแล้ว
เพราะว่าเราไม่รู้หรอกครับจุดต่ำสุดอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวกลายเป็นโดนสองต่ออีก
ใช่แต่ valuation ของหุ้นเนี่ยเริ่มอยู่ในโซนที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
สิ่งที่เราจะทำได้เนี่ยคงก็คือปรับพอร์ต
นะฮะ
ขายตัวที่ไม่ดีแล้วก็หาจังหวะซื้อตัวที่เราคิดว่า fundamental ดี
อืม
นะครับคงเป็นลักษณะอย่างนั้นเราคงทำได้แค่นั้นนะครับสำหรับคนที่มีต้นทุนสูง
ครับ ครับ
นะครับจากเดิมที่เราอาจจะติดหุ้นเก็งกำไรอยู่
ครับ
นะครับราคาหุ้นในพอร์ตอาจจะลงไปแล้วก่อนหน้านี้
อ่าฮะ
30-40%
อืม
แต่ว่าตอนนี้เราเห็นหุ้นที่เป็นอยู่ใน SET 100ใน SET
ครับ
150เนี่ยปรับตัวลงมาในระดับประมาณ 30-35%
ครับ
กันนะครับโอกาสที่ถ้าเม็ดเงินกลับคงต้องมองอย่างนั้นละ
เออ พวกนี้จะฟื้นเร็วกว่า
พรุ่งนี้ก็จะฟื้นเร็ว
แต่บางคนถือหุ้นแล้วพอมันลงมาลงแล้วจนไม่แน่ใจแล้วว่าหุ้นที่ถืออยู่มันดีจริงหรือเปล่านะฮะ
นะครับ ครับผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งก็คือ fundamental ก็คือเป็นเรื่องของการ forecast การทำประมาณการนะครับ
ครับ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันอีกปัจจัยหลายปัจจัยที่เข้ามาสู่ตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมุมมอง
อ่าฮะ ครับ
เรื่องบทบาทนโยบายนะครับของธนาคารกลางต่างๆรัฐบาลไทยรวมไปถึงในเรื่องของสภาพคล่อง
ครับ ครับ อ่าฮะ
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยที่เราต้องคำนึงถึงด้วยบางครั้งในช่วงที่
ครับ
valuation ของตลาดปรับตัวลงมาเรื่อยๆ sentiment บรรยากาศการลงทุนเนี่ยมักจะทำให้เราอาจจะขายหุ้น
ครับ อืม
ที่รุนแรงเกินไป
อืมครับ
ซึ่งเรามักจะเห็นภาพอย่างนี้ตลอดเวลา
ครับ
นะครับฉะนั้นผมคิดว่าผมก็คงตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าตรงไหนต่ำสุด
ครับครับผม อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเราดูในเชิงของตัว valuation กำไรที่เราดูกันเนี่ยนะครับสำหรับปีนี้ปีหน้า
อ่าฮะ ครับ
ระดับ 1,300 ลงไปผมคิดว่าก็คงเป็นระดับที่ไม่น่าจะขายต่อ
เออครับ
นะครับทำได้แต่ว่าสวิตช์เงิน
ครับ
นะครับแล้วก็คงไม่ได้ดึงเงินออกจากตลาดครับ
ครับขอเป็นหุ้นกลุ่มไหนหรือตัวไหนที่เรารอจะซื้ออยู่ดีกว่าอาจจะไม่ได้บอกว่าต้องซื้อทันทีรอจับตาดูมันอยู่
ผมเองผมยอมรับครับว่าตอนนี้เนี่ยภาพที่เรามองเนี่ยเรายังอยู่ในส่วนของกลุ่มธนาคารกลุ่ม ICT
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของหุ้นกลุ่มโรงแรมที่เราสนใจนะครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มพลังงานเองเนี่ยนะครับเรายังรอในส่วนของราคาน้ำมันที่ปรับลงไปถึงระดับที่เรา
อืม
forecast นะครับ
เท่าไหร่นะฮะที่เรา forecast
ซึ่ งที่เรา forecast ไว้เนี่ยโอกาสที่เราจะเห็นน้ำมันลงไปในระดับประมาณ30เหรียญถึง33เหรียญเนี่ยเป็นไปได้
โอ้อีกไกลเหมือนกันตอนนี้ 39
ใช่นะครับฉะนั้นเนี่ยในส่วนของกลุ่มน้ำมันเนี่ยเราอาจจะต้องรอสักระยะ
ครับ ครับ
ครับผม
แต่ถ้าน้ำมันลงต่อแบบนี้มันก็กดดัชนีอีก
ใช่ครับใช่ครับแต่โดยปกติแล้วในแง่ของราคาหุ้นกับราคาน้ำมันอาจจะสัมพันธ์กันในระดับหนึ่งนะครับ
อืม อ๋อครับ
แต่พอถึงระดับที่ value ของหุ้นถูกหรือลงมากเกินไปเนี่ย
ครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างราคาหุ้นกับน้ำมันก็อาจจะค่อยๆลดลง
ครับ
นะครับสิ่งที่เรามองก็คือว่าถ้าน้ำมันยังลงลึกอย่างนี้นะครับแล้วไปปิดในช่วงของสิ้นไตรมาส
อ่าฮะ
3ในระดับที่เป็นตัวเลขที่ไม่สวยเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ต่ำกว่าราคาน้ำมันในช่วงของต้นปี
ครับ
นั่นหมายถึงว่า บริษัทน้ำมันอาจจะมีการรีเวิร์ส
มี stock loss อีก
ใช่มี stock loss
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยการขายตรงนี้ก็ต้องให้มันสะท้อนในส่วนของงบการเงินไตรมาส
อ่าฮะ
3ไปสักระยะนึง
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราคงจะมามองกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว value ของหุ้นปลอดภัยมันอยู่ตรงไหนครับผม
ครับ ครับ ครับโอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
กลุ่มพลังงานยังคงเป็นกลุ่มที่น่าจะยากต่อการคาดเดาอยู่นะครับเพราะว่าก็ไม่มีใครรู้แบบแม่นยำจริงๆว่าราคาน้ำมันจะลงไปตรงไหนต่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็คาดเดาลำบากนะครับผมเห็นกี่ค่ายต่อกี่ค่ายบอกมาไม่ตรงกันสักค่ายเลย มีตั้งแต่มองแย่สุดคือ15เหรียญ20เหรียญก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มองว่าจะกลับไป60ก็มีเหมือนกันคือตอนนี้เนี่ยต่างคนต่างคิดต่างคนต่างจินตนาการไปเพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือดัชนีหุ้นมีการปรับตัวย่อลงมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเสี่ยงวัดดวงจริงๆก็อาจจะเลี่ยงหุ้นกลุ่มพลังงานไปก่อนไปเน้นหุ้นที่มันเข้าใจได้ง่ายกว่านี้เนี่ยนะครับแล้วก็หาจังหวะในการเข้าไปลงทุนก็แล้วกันหรือไม่ถ้าติดหุ้นกันอยู่ลองคิดดูนะครับว่าถ้าหุ้นมันฟื้นกลับมาเนี่ยตัวที่เราถือมันจะฟื้นกลับมาเร็วเท่ากับตัวอื่นๆของชาวบ้านเขาหรือเปล่านะครับถ้าไม่ก็อาจจะพิจารณาติดลบเหมือนกันเนี่ยแหละครับก็ย้ายไปตัวที่มันอาจจะกลับมาเร็วกว่าก็ลองเลือกกันดูนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ให้ไป12ตัวที่ตลาดเขาคัดมาว่าเป็นหุ้นพื้นฐานดีหนี้น้อยแบบนี้เป็นต้นนะครับพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ายังมีประเด็นเรื่องการลงทุนมาฝากกันต่อครับ